3 ปัจจัยปลูกต้นไม้ในกระถางให้งามค่ะ อันที่1นะคะ เรื่องของอากาศเราจะใช้ถ่านเศษถ่านเล็กๆนะคะ ในการรองก้นกระถางค่ะ เพื่อให้อากาศในข้างล่างมันถ่ายเทได้สะดวกค่ะ 2 เราจะใช้ดินนะคะ ดินที่เป็นซากพืชที่หมักแล้วนะคะ หรือว่าเราจะซื้อดินที่หมักใบก้ามปูตามท้องตลาดที่เป็นดินถุงก็ได้นะคะ ถ่านที่ใช้นะคะ เราจะให้สูงจากก้นกระถางมาประมาณ1นิ้วนะคะ ใส่รองก้นให้ทั่วนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ดินเข้าไป นะคะ ก็ใส่ประมาณครึ่งกระถางนะคะ เราก็ต้องวัดดูต้นไม้เราด้วยว่าต้นไม้เราเนี่ยสูงประมาณเท่าไหร่นะคะ โดย ต้นไม้ที่เราจะปลูกนะคะ เอามาใส่ลองดู อย่าให้ต้นไม้สูงเกินขอบปากกระถางนะคะ ถ้าเราปลูกสูงเกินไปนะคะ เวลาเรารดน้ำไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เรามันเห็นรากต้นไม้นะ กดรอบๆนะคะ ขอบกระถางกดดินลงให้มันเป็นร่องนะคะ เวลาเรารดน้ำดินน้ำมันก็จะได้ ไหล ไปอยู่ข้างๆกระถางแล้วก็สามารถที่จะไหลลงได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ทำการรดน้ำนะคะ ถ้าดินลักษณะแบบนี้เวลาเรารดน้ำน้ำมันจะไหลผ่านได้เร็วมากนะคะ แต่ มันก็จะไม่แห้งเพราะว่ามีเศษถ่านอยู่ข้างล่างคอยอุ้มน้ำไว้นะคะ แล้วก็เก็บกักความชื้นไว้ นะคะ สังเกตดูนะ จะไหลลงสู่ข้างล่างเร็วมากนะคะ แต่ก็มีถ่านที่ช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นไว้ที่ก้นกระถางนะ ปัจจัยที่3ค่ะ เราก็ต้องรู้เรื่องต้นไม้ที่เราจะนำมาปลูกนะคะ ในกระถางของเราว่ามันเป็นต้นไม้ที่ ชอบดินแบบไหน อากาศแบบไหนนะคะ อยู่กลางแจ้งหรือว่าอยู่ในร่มนะคะ เราก็ต้องรู้ อย่างเช่นสาคูนะคะ มันจะชอบดินร่วนนะคะ ดินทรายก็ยิ่งดีนะคะ อันนี้ก็เลยจะผสมดินทรายไปหน่อยนึง ต้นลาสนะคะ ก็จะเป็นต้นไม้ที่ไม่ชอบน้ำแฉะนะคะ เราก็ต้องรู้เข้าใจตรงนี้ ถ้าเรารู้3ปัจจัยนี้นะคะ ยังไงปลูกต้นไม้ในกระถางก็งามค่ะ เพื่อนๆที่อยากจะลองปลูกไม้กระถางดู ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าต้นไม้จะงาม เราแทบไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ ถ้าดินยุบเราก็แค่เติมไปนิดหน่อยนะคะ สนใจการปลูกไม้กระถางอื่นๆ หรือว่าปลูกมัลเบอรี่นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจ Berry_Land ด้วยค่ะ